เฮ้ย ดี ดูตะลุงเอ๊ะ มันเขาจะเข้ามากระโดดจับยังไงไม่รู้อะ
ชีวิตต้องตายนะ
ผมยังตกใจเลย
ตกใจนะผมจะ
มันเหมือนมันจะขับพุ่งเข้ามาจับอะ
ใช่หรอ
เนี่ยเราก็ให้ตาลุงเนี่ยทำไฟกันเลยเดี๋ยวเราค่อยพูดคุยกับเขา ก็บรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะพี่ๆนะ
เริ่มมืดแล้วน้องหลงนะ แต่ถ้าดึกกว่านี้ไม่รู้ว่า
แต่ลุงก็ไม่ได้มีพิษมีภัยนะ
มีอะไรแบบนี้นะ
เดี๋ยวเพราะอะไร
ครับค่ำคืนนี้เพราะเรามาแค่ประมาณตอนนี้ ใกล้ไม่ใช่แค่ตอนเย็นแล้วครับทุกคนประมาณ6 โมง 7 โมงนะ
ใช่
ทีนี้แปลกมากเลยน้องหลง ฟ้ามันเยอะมากเลยนะ
ใช่ ฟ้ามืดไวมาก ก็ตะลุงเนี่ยได้ทำไฟเขาอยู่นะ พี่ใหม่ก็ได้เพิ่งไปเอาให้เขามา ตกใจหมดแล้วมันก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนกันเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ย ได้เดินทางกลับมาหาตาลุงแล้วนะพี่ๆว่าจะมาดูว่าตาลุงเนี่ยอยู่ยังไงนะครับผม ก็คลิปที่ผมเนี่ยได้มาซุ่มดูตาลุงนะผมเนี่ย ก็ได้กลับไปให้ทุกๆคนเนี่ยดูนะท่านหญิงเพชรเนี่ยแทบจะไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ว่าตาลุงเนี่ยเป็นคนอย่างนี้นะครับผม ก็ทุกคนก็ได้เห็นกันหมดแล้วนะครับ ทางบ้าน ก็ผมก็จะมาดูว่าลุงเขาเนี่ยอยู่ไหมวันนี้ ผมก็ได้มากับพี่ใหม่นะแต่พี่ใหม่อยู่นู่นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าลุงเขาเนี่ยอยู่ไหมนะพี่ๆถ้าอยู่เนี่ย ผมก็จะลองเข้าไปพูดคุยกับเขานะ เหมือนเขาก็วันนั้นเขาก็ไม่ได้อะไรนะ เขาก็ ดีนะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยว เราเนี่ย ให้ใหม่นำนะ
น้องหลง
ก็ทุกคนวันนี้เนี่ยก็เป็น
เริ่มค่ำมากเลยน้องหลงนะ
ช่วงเย็นๆนะเรามาเนี่ย บรรยากาศดูน่ากลัวน่ากลัวอยู่นะพี่ นี่ รีบไปรีบไป ตะลุงอุ้ย ตะลุงอยู่ไหมฮะ
น่ากลัวมาก
ก็บรรยากาศเนี่ย
น้องหลง
มันเริ่มมืดแล้วนะพี่ๆ ที่ในกล้องมันสว่างเนี่ยเพราะผมปรับแสง ฮะ อะไรพี่ใหม่ ตะลุงอยู่เหรอ
ใช่ใช่เราเจอ
ในกล้องมันมืดมากเลย
มันเป็นเลยอุ้ย
อุ้ย
โนเจอแล้ว
เหมือนมี
แปลกมาก
ทำไมในแบบมืดจังเลยวะ เพื่อน โอ้ย ลุงเขามันอยู่คนมืดอะ
ใช่เหมือนมากเลยนะ
จริง โอ้มืดเหรอเพื่อน
我们
เฮ้ยปกติไฟต้องติดดิพี่ใหม่ ไฟเขาไว้ไหนวะ เพื่อนในเมอู้ลูกเหรอ
有木路的了那了，
ฮะ
တို့နေရကကြိုကြ
อ๋อเขายังไม่ได้กลับมาถึงนะเขาไปตากแดดไว้นนไปเอาให้เขามา
ใช่
เคยเลยนี่วะ
นี่
เขาบอกไปเอาให้นะได้ครับ ก็เหมือนว่าลุงเขาจะไปตากแดดไว้นะพี่ แม่งเขาอยู่คนน่ากลัวแม่งมืดตึ๊บ ก็เป็นโอกาสดีผมก็ได้
我来呀，
เฮ้ย
来呀，
พี่ไม่เขาบอกทางนี้ ไหนวะ
还有一，
วันนี้อ่ะ
ไหนอ๋อนี่ไง นี่นะพี่ ตะลุงได้ชัดแบบไอ้นี่นะโอ้ติดแล้ว โอ้ดีเลยนะพี่ๆนะ
你给他啊去那边嘞，
อ่ะคืออะไรวะ
你给他去那边嘞，
เอาไป
我怕你别哭的。
คืออะไรวะ
เบ้าอันนี้
นี่นะพี่ๆเป็นไฟของตะลุงนะ นี่นะโอ้แขวงชั่ว พืชนะบ้าหมอ เฮ้ย ดี ดูตะลุงเอ๊ะ แม่งมันเขาจะเข้ามากระโดดจับยังไงไม่รู้
ที่ตกใจนะ
ผมยังตกใจ
ตกใจนะรวมแก
<laughs> มันเหมือนมันจะขับพุ่งเข้ามาจับอ่ะ
ใช่หรอ
เนี่ยเราก็ให้ตะลุงเนี่ยทำไฟกันเลยเดี๋ยวเราค่อยพูดคุยกับเขา ก็บรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะพี่ๆนะ
เริ่มมืดแล้วลงนะ แต่ถ้าดึกกว่านี้ไม่รู้
แต่ลุงก็ไม่ได้มีพิษมีภัยนะ
มีอะไรแบบนี้นะ
เดี๋ยวเพราะอะไร
ครับค่ำถึงได้เพราะเรามาแค่ประมาณตรงนี้ ใกล้ไม่ใช่แค่ตอนเย็นแล้วครับทุกคนประมาณ6 โมง 7 โมงนะ
ใช่
ทีนี้แปลกมากเลยน้องหลง ฟ้ามันเร็วมากเลยนะ
ใช่ ฟ้ามืดไวมาก ก็ตะลุงเนี่ยได้ทำไฟเขาอยู่นะ พี่ใหม่ก็ได้เพิ่งไปเอาให้เขามา ตกใจหมดแล้วเมื่อกี้เหมือนว่าผมยืดไฟให้ตะลุงเหมือนเขาจะเข้ามาพุ่งทำร้ายอ่ะ ตกใจหมดเลยนะพี่ๆนะ กี้เรามาเพิ่มเหรอ
嗯，
เราชูเคลียร์กับพื้น
出呀。
โอ้ขอสบายดีนะครับผมทุกคนนะ
เขาก็เหมือนเดิมนะ
มันเดิมทุกอย่างนะ
เพราะมันก็เริ่มมืดแล้วนะพี่ ก็มัน ไม่ค่อยชัดนะครับ ดูแปลกๆนะ ในซีรีส์นี่นับป้าคำอะไรดิ
啊，也卡草了，也卡腿了。
แต่ลุงก็บอกว่าหนังกระติกเขาเก็บไว้ยิง พวกสัตว์นะ
เป็นหน้ายาวคนนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ดีนะบรรยากาศที่นี่ก็ ไฟเนี่ยก็เป็นท่านหญิงเพชรเนี่ยได้ซื้อมาให้นะเป็นโซลาร์เซลล์
เป็นแบบไม่ใช่ทางอะไรวะ จากพี่แฟงนะที่ไปสั่งซื้อให้นะครับผม
ใช่
ดูเขามองนะ
น่ากลัวนะ
น่ากลัวมาก
ดูนะดูตาเขานะมอง
น่ากลัวมากนะ
ดูนะ ดู เขามองเรา ดู มันเขาจับตามอง
เหมือนเขารู้นะว่าเรามาทำอะไรนะ
ใช่ดิพี่ เดินดูรอบบ้านดีกว่า ดูนะพี่ตะลุงนะ มองเราใหญ่แล้วนะพี่นะ ไปเดี๋ยวพี่ เขาสงสัย เพื่อนในชอบมาเพื่อน
มีเขาลากเรื่องนี้
ฮะ
ลากเรื่อง
เขาบอกว่าไก่เขาเนี่ยก็ได้อยู่ในนู่นนะข้างในนู่นนะ ก็ตะลุงเนี่ยสบายดีนะผม ตะลุงก็ดูเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยนะ
ดีนะที่เรามาดีนะ
ใช่
ถ้ามันดีกว่านี้คือต้องลงแบบต้องระวังตัวนะ
น่ากลัวอยู่นะตะลุง เขาแบบมองค้อนนะ
มันมีอะไร ผ่านข้างหน้าของเรามีกี่วะ เมื่อกี้มันมีอะไรผ่านมาข้างหน้าน้องหรอ
ดูตะลุงนะเขาบอกว่าไก่เขาอยู่นะ โอ้โหบ้านเป็ดนี่ก็คือดีมากเลยนะพี่ ถ้าไม่มีก้อนหินนี่เราไม่รู้เลยนะว่าประตูเนี่ยอยู่ทางด้านไหนนะ โอ้ดูพี่ ถือว่าดีเลยนะ ดู
มันก็ปกตินะครับผมนะ
แต่มันก็
แต่
ไม่ได้มีอะไรนะครับผม
ใช่นี่นะ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ
แค่ตะลุงแค่ดูเหมือนเปลี่ยนไปนะ
ถ้าเรามาดีเขาก็ จะพูดคุยกับเราดีนะ
ใช่
ถ้าเรามาร้ายเขาก็ ต้อนรับก็ได้นะครับผม เพราะถ้าเป็นเพราะงี้นะ
บ้านภาษานี่คือ เฮ้ย เฮ้ย นี่ดูดูนี่ดูดู
为什么没了？
เฮ้ย
อ๋อ
เขาเปลี่ยนนะ
พอทำไร
啊？
เขาบอกมาทำไร
อ๋อเวเฮเพิ่งขึ้นน่ะเหรอ
哦，还可以啊，
ไม่
哦，
นี่ดูดู
你还可以啊，你姑娘爬的，
ไม่
那就是这
ตกใจเลย
都是也哈的。
เขาบอกเมื่อกี้น้องรู้ป่ะ ว่าคิดว่าเรามา
คิดว่าเราจะมาทำร้ายเขา
เราไม่ได้ทำร้ายนะ
แต่ลุงเขาแปลกๆนะ
เรามาดีนะผมทุกคนนะเรามาคุยพูดจาปกตินะ
ดูดิ
เดี๋ยวเพื่อนน้องมีเอาทีวีเลยอ่ะ
啊喂，
หรือไม่ใช่เขา
มีแพ้มาก่อน了。
ก็ตะลุง เมื่อกี้ก็ตกใจหมดแล้ว เจ๊จุ้ยเนี่ยเหมือนเขาจะเอามีดนะ
ตกใจแล้วผม
ตกใจดิพี่ใหม่
ดูให้นานนั่งดูนะ นะคล้ายเหมือนจุดชกที่อย่างหนึ่งนะ
ไม่รู้
เหมือนตัวจุดชก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่า ลุงเขานี่เป็นอะไรมาบ้างครับบางทีก็ดีบางทีก็ร้ายนะ
ใช่เลย
ให้ผมมันเกิดจากอะไรผมยังไม่รู้เลยครับ
ผมว่า
ผมไม่ได้มา
ถ้าหลังจากที่เรากลับเนี่ยกลางคืนเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าตาลุงน่าจะมีอาการแปลกเปลี่ยนไปแน่
ผมดีนะที่มีไม่มืดนะที่เรามามันเย็นๆครับผม
ใช่ ก็ตาลุงก็แค่นี้ก็ดูเหมือนเริ่มจะแปลกไปแล้วนะพี่
ใช่ครับจูนครับ
เมื่อกี้เนี่ยจากคุยกับเราดีๆเนี่ยเหมือนว่าจะง้างมีดบอกว่าคิดว่าเราจะทำร้ายเขานะ
คือเรางงมากนะเราไม่มีอาวุธอะไรมาเลยนะ คือ
ออกมาดีนะครับผมแค่มาดูว่า
ผม
ไอ้เรานั้น ก็ผมก็ได้กลับมาให้ทุกๆคนเนี่ยดูคลิปแล้วนะครับ
ใช่ผม
ว่าตาลุงเนี่ยไม่ใช่คนดีนะ เป็นไงตอนที่ผมให้ดูคลิปนี้พี่ใหม่อึ้งไหม
อึ้งมากเลยน้องหรอกอึ้งมากเลยนะ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ
ใช่ผมตกใจ
คือแบบเขาคล้ายๆเขา อย่างนั้นอะ หลอกตายิงเพชรมาตลอดอะ
ใช่ผม
เขาแบบทำตัว เหมือนคนดีแต่ไม่ใช่นะ
รับรองนี่อันตรายนะ
ใช่พี่เราต้องระวังตัวเลย เนี่ยตาลุงเนี่ย
เดี๋ยวดูมันเข้ามัน
แล้วเอาเพื่อนในจอมเหรอ
你这边叫吧，
เขาบอกไม่เจอพี่เขา
这边也吧。
เราไม่เจอแต่ครั้งแต่ความจริงแล้วคือพี่เขาอยู่หลังนี้น้องหลง
ผมว่าพี่เขาน่าจะแอบอยู่สักไหนสักที่หนึ่งอะ
ผมดูแอบมองเท่านี้นะใครไปดูนะ
แต่เขาบอกว่า
วันนี้พี่ชายเขาบอกว่ามืดๆพี่ชายเขาจะออกมานะดึก
ใช่เมื่อ โอ้เราน่าจะซุ่มมานะเมื่อกี้ถ้าเรารู้เนี่ย
ๆใช่ผม
แบบเราจะได้เจอพี่ชายเขาสักหน่อย เอาวินในจอกะหาสวัสดีเพื่อ
ပညာပါမကဟာထောဟာထောပါဒေါတပပါဤ
บอกว่าไม่รู้นะจะเอามาไหมไม่เอามาไหม
อันงงมากเลย
တီတီဘနော်ဘလာပါ
ก็เขาวที่แล้วผมมาเนี่ยเขายังบอกจะออกมากลางคืนอย่างเดียวนะ มาวันนี้ทำไม่รู้ซะแล้วนะพี่
พี่งงมากเลย
ผมก็ยังงงกับเขาอยู่เลยนะ เอางี้มันเริ่มมืดแล้วพี่ใหม่ดูแปลกๆใช่เราเดินทางกัน
ก็เดี๋ยวมันเกิดอะไรไม่ดีขึ้นนะ เรามา พูดคุยใช่นะทุกคน
อาจจะถ่ายให้พี่ๆดูได้แค่10 นาทีนะพี่ๆแต่เพราะว่ามันมืดแล้วเนี่ยมันอันตรายนะก็กลัวว่าทางบ้านเนี่ยจะเป็นห่วงเรานะพี่
จะดู กินแล้วพึ่ง
กี่แล้วว่าเพื่อน
ตับเลยว่า
เนี่ยเขาบอกขอบคุณนะ
ตะกี้ให้หาลูกกันเลยนะโอ้หมอ
ถ้าเรามาดีเขาก็พูดต้อนรับเราดีนะ
ใช่
เราคุยดีนะ
ไปเถอะพี่ใหม่รีบกลับบ้านเถอะ
ตอนนี้เกิดอันตราย
รู้สึกลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะพี่ๆก็ได้มาถ่ายให้ทุกคนเนี่ยให้สงสัยว่าตาลุงเนี่ยก็ไม่ใช่คนดีเหมือนที่เราเห็นมาโดยตลอดนะก็คือเขาหลอกตาเรามาตลอดนะงั้นเรารีบกลับกันเถอะพี่ใหม่ไปครับ